สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ Emerald 1วันเนาะอ๋อใช่จะเป็นยังไงถ้างั้นล่ะคะไปเล่นกันเลยยาฟู
ชวิง
อ๋อตอนนี้เรากลายเป็นมนุษย์ Emerald จริงๆแล้วด้วย ดูสีผิวของพวกเราดิอย่างกับสลามน่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือมนุษย์ Emerald
อุ้ยดูสิเวลาเราเดินมีประกายฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งด้วยนะ
เวลาเราเดินเนี่ยมันก็จะมีประกายฟุ้งฟิ้งของ Emerald เนี่ย เป็นประกายฟุ้งวิ่งติดตามตัวด้วยนะ
อ้าวเฮ้ย emerald โผล่มาจากไหนอ่ะ
พอมาจากรอยเท้าที่เราเดินไง นี่คืออาหารของเรานะพี่เคนรู้เปล่า
อ้าวเรากินรอยเท้าตัวเองเหรอเนี่ย
เราไม่สามารถที่จะกินเนื้อสัตว์ได้เลยแหละ ผลไม้ผักก็กินไม่ได้นะ อาจจะต้องกินแต่ emerald ที่อยู่ตามพื้นเท่านั้นน่ะ
แล้วกิน diamond แทนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ กินได้แต่ emerald วิธีการกิน emerald ของเราเนี่ยจะต้องใช้ pickaxe นะคะ มาตอก emerald ที่พื้นค่ะ ตามรอยเท้าที่เราเดินตามหินนะคะ
โอ้ยฟันหักแน่ๆเลย
เราถึงจะอิ่มนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะหิวโซไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราเข้าอุปกรณ์ยังชีพเบื้องต้นกันก่อนละกัน เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำแน่นวัน
ขาด้วยขาด้วยหิวแล้วหิวแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มของกันต่อนิดหน่อยนะ
แต่ว่าตอนนี้ยังเป็น pickaxe หินอยู่ดีมันก็กินไม่ได้อะดิ
ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่หิวนะ แล้วก็เวลาที่เราต้องการ emerald นะคะ ไว้สำหรับกินเป็นอาหารเนี่ย เราจะต้องเดินตามพวกบล็อกหินนะคะ เพราะว่ารอยเท้าที่เราเดินตามหินเรียบเนี่ย มันก็จะเกิด emerald ออกมาให้เราตอกแล้วเอามากินเป็นอาหารค่ะ
อย่างนี้แล้วก็มีบุฟเฟ่กินเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะดิ
ซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถจะกิน emerald ที่เป็นเม็ดได้นะ ต้องกินจากพื้นเท่านั้น จะต้องตอกจากพื้นเอามากินเท่านั้นนะคะ แล้วพอเราเข้าเกมมาใน Minecraft Datapack นี้แล้วก็ เขาก็จะมีหลอดเลือดที่เป็น emerald ให้เรา2ชั้นค่ะ พร้อมกับหลอดอาหารที่เป็น emerald นะ แล้วก็จะมีอาวุธ emerald มาให้เราค่ะ อยู่3อาวุธด้วยกันนะ อาวุธอันแรกค่ะ ก็จะเป็นธนู emerald เราสามารถจะใช้ยิงพวกม็อบหรือว่า monster ได้เลยนะมันก็จะดูดเลือดออกมาค่ะ
โอ้เลือดพุ่งเลย
ดูดเลือดจนกว่าจะพวกม็อบแบบมันจะตายนะแล้วก็จะ drop หมวกของตัวนั้นๆมาให้เราด้วยแหละ
อ้าวเฮ้ย
อย่างตัวนี้เราฆ่าน้องหมาป่าใช่ไหมเราก็จะได้หมวกน้องหมาป่ามาเนาะ
<laughs> มีหัวด้วย ขอพี่เคนใส่ใน ห้อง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 
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูดิว่าเราสามารถจะ kill ตัวไหนได้บ้างนะ เราเดินมาถึงหมู่บ้านแล้วเหรอเนี่ย ว่าถึงไวเหมือนกันเนาะ ต้องคอยเก็บดอกไม้สีแดงด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้ดอกไม้สีแดงครับของข้างหน้านะคะ
แล้วเราก็ต้องการเหล็กด้วย
ตอนนี้ต้องการเตียงก่อน เพราะว่ามันใกล้เข้ามาแหละ
คุณโกเลมอยู่ไหนยะฮูยะฮู
เดินตามพื้นหญ้าเนี่ย emerald ก็ไม่เกิดนะ ต้องเดินตามพวกหินเรียบอะนะเดี๋ยวจะใช้ emerald ลองยิงเจ้า iron golem ดูดิ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง มันโดน damage ของเราแล้ว
โอ้โหเจ็บซิบซิบเจ็บซิบซิบ
วิเลือดมันจะหมดตัวแล้ว เราต้องรอให้เลือดมันหมดตัวเราถึงจะได้ของจากตัวมัน
ค่อยๆเลือดออกนะ นี่ตายอย่างทรมานนะแสบๆคันๆนะ
โอ้โหดูดิ เลือดลดพวบๆเลย อุ้ยตลอดเลือดของเราอะทำมาจาก emerald เลยนะ มันจะถึกเป็นพิเศษเพราะว่าเรารีเลือดได้ตลอด นี่ไง ได้เหล็กแล้วก็ได้หัว golem มาด้วย
อ้าวเฮ้ย
ได้หมวก golem มาใส่ละ
อ้อมกับเป็นโกเลมจมูกโตไปแล้ว
เราจะลองกินขนมปังดูนะว่าเรากินได้หรือเปล่าลองกินขนมปังนี่งำ
เป็นไงมั่งอิ่มเปล่า
มันไม่อิ่มอ่ะพี่เคน
โอ้งานงอกแล้วยิ่งเราใช้ emerald อ่ะมันก็จะยิ่งหิวอะดิ
หลอดอาหารมันไม่ขึ้นอ่ะ ถ้าเรายิ่งใช้อาวุธ emerald มันก็จะยิ่งหิวใช่แล้วแหละเพราะฉะนั้นต้องไปหาของกินก่อน
นี่ไงอาหารอันโอชะของเรา ขอเรียกกำแพงหน่อย
อาหารของเราก็จะต้องตอก emerald นะคะถึงจะอิ่มเนาะ
เอาแต่เปียกหินมันก็ตอกไม่ได้อะดิโอ้อดกินเลย
เพราะเราเป็นมนุษย์ emerald ไงเราจะต้องดำรงชีพในการใช้ emerald อะกินนะแต่อันนี้เขาไม่ให้กินเขาให้ตอก
เราจะอดตายแล้วอ่ะ
พอตอกเสร็จมันก็จะไปเติมอาหารให้เรานะแล้วก็เดี๋ยวเรา craft pickaxe เหล็กละกันเพราะว่า pickaxe หินนะคะมันตอกไม่ได้นะต้องเป็น pickaxe เหล็กเท่านั้นนะ
เป็นไงบ้างอร่อยเปล่า
เริ่มละเริ่มอิ่มละดูดิหลอดอาหารใกล้เต็มแล้วอีกนิดเดียว
ขอกินด้วยดี
ต้องกินหลายคำเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะอิ่มเนาะ
แช่เดียวกันไปก่อนนะของมีน้อย
ไม่เป็นไรมันเกิดเรื่อยๆตราบใดที่เราเดินผ่านบล็อกหินนะเราก็จะมีโอกาสเจอเจ้าพวกบล็อก emerald เนี่ยตามพื้นน่ะนั่นไงเจ้า skeleton ลองอาวุธของเราดิ
<laughs> ติดสตันเรียบร้อยเลือดกระเฉาะด้วย
skeleton มันมีเลือดหกออกมาด้วยเหรอมันเลือดไหลได้ด้วยเหรอมันมีแต่กระดูกไม่ใช่เหรอตัวมันอะ
เฮ้ยมันไม่ใช่เลือดมันคือเฮลซ์บลูบอย
โอ้ยนี่มัน drop ของได้แล้วแหละแต่ว่าไม่ได้หัวกะโหลกกันมานะไม่เป็นไรตัวอื่นมันต้อง drop แน่นอนแล้วอย่างน้องวัวล่ะน้องวัวมันก็ต้อง drop เป็นหมวกของวัวใช่ปะ
นี่แน่นี่แน่ ฮะยังจะมีหัววัวหล่นไปเหรอนั่นไง <laughs> หล่นมาจริงๆด้วย
ได้เนื้อวัวด้วยได้หนังวัวแล้วก็ได้นี่เลยหัววัว
น่ากลัวมากเลยเอ้าไม่เจอกันนานกันเป็นวัวไปแล้ว
กลายเป็นวัวม่อๆไปแล้ว <laughs> แล้วก็ emerald เม็ดที่2เนี่ยเป็นอาวุธที่คล้ายๆกับดาวกระจายหรือว่าฝนตกนะถ้าเวลาเรายิงไปที่เป้าหมายนะคะมันก็จะโดนคล้ายๆกับฝนดาวตก emerald อะเนาะทำให้ค่อยๆเลือดหมดตัวนะเฮ้ยอาวุธที่3มันติด stun
ว้าวอ้าวแต่เลือดไม่ลดเหรอ
แต่ว่าไม่มี damage นะไม่มี damage แต่ทำให้มันติด stun เฮ้ยดีอะเอาไปสู้กับ Warden ดีมากวันเนี้ย
โอ้ได้เลยแล้ว Warden มันจะยอมกระโดนขังไหมล่ะเนี่ย
อันน่ะวันที่เราใช้อาวุธ emerald ของเนี่ยไปสู้กับเจ้าพวก Warden นะเอ้ยซอมบี้ลองดิลองดิมันโดน damage หรอเปล่า
นี่ไงเจอฝนดาวตกหน่อยโอ้โหซิบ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 เลยทีเดียว
ฝนดาวตกเป็น emerald สวยมากเลยนะ <laughs> แต่ว่าเราไม่เป็นอะไรเนาะไม่ทำ damage กับ player นะ
แต่ยิ่งปลายิ่งหิวอะดิ
เอ้ยนี่ไงเจอ skeleton อีกตัวแล้วลองของดิลองของดิ
ระวังนะปลาไปปลามานี่หมดตายได้เลยนะเนี่ย
emerald ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดเลยนะเพียงแต่ว่ามันจะแลกมาด้วยหลอดอาหารของเราเท่านั้นเองเฮ้ยเหมือนกับว่าเราใช้แรงเยอะเนาะต้องนอนก่อนแล้วล่ะ
นอนเปรียบว่าชีวิตดีดี
อ๋อตัวเขียวเอ๋ยดูดิ <laughs> แต่มีประกายฟุ้งฟิ้งนะโอเคขอนอนแป๊บ
พี่เคนดู skin ตัวเองแล้วเหมือนน้องหมาใส่ชุดสควิดเกมเลย
เฮ้ยเขาว่ามันเหมือนสลามใส่หัวน้องหมามากกว่านะไปไปพี่เคนเช้าแล้วเราต้องไปหาของเพิ่มเฮ้ยหิวอีกแล้วอ่ะขอตอก emerald กินแป๊บนึงนะได้ทั้งเลเวลแล้วก็ได้ทั้งอาหารกินด้วยเนาะ
พี่เคนว่านะปลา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 ไปนะต้องอดตายแน่ๆเลยลืมดูเลือด
เดี๋ยวเราลองไปฆ่าน้องปลาแซลมอนดิว่าเราจะได้หมวกปลาแซลมอนมาใช้หรือเปล่านะแต่ลองดิเอาไม่โดนไม่โดนสักตัวเอาโดนแล้วโดนแล้วเลือดไหลแล้ว <laughs> เอ้ยพี่เกมันตุยแล้วเราได้หมวกแซลมอนมา
อ้าวเฮ้ย
ได้หมวกปลาแซลมอนได้หัวปลามาไม่ได้ปลาแต่ว่าได้หัวปลามาแทนนะ
ได้หัวปลามาเฉยเลย ถ้าอย่างนั้นนะมาทำหัวปลาหม้อไฟกินกันดีกว่า
ไปทำต้มยำหัวปลาแซลมอนหม้อไฟดีกว่านะเนี่ย
ว้าวน่ากินจุงเบย
หัวปลาแซลมอนเดี๋ยวเขาใส่เลยดีกว่านะเออเช่เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากหัววัวเป็นหัวปลาแซลมอนเนาะ
น่าเกลียดมากเลย
เฮ้ยข้างหลังเป็นแมนชั่นเราไปแมนชั่นโจรกันดีมาก
เฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้เลยอ้อมน่ากลัวนะก่อเกิดก็ยังไม่มีอะเนี่ย
อันน่าเราลองไปใช้อาวุธ emerald กับพวก evoker ดีมาก
โอ้ยพี่เกณฑ์รอข้างนอกได้ไหม
เข้าทางนี้นี่แหละและแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะบุกแมนชั่นของโจรแล้ว
อ้าวเฮ้ย บ้านเขาเป็นรูอีกแล้ว
โดยมีอาวุธ emerald นี่แหละแค่เม็ดเดียวก็เสียวได้
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมก๊อกก๊อกก๊อก
หาเหยื่อกันท่านไงเจอแล้วไอ้เจ้าพวกโจรชั่ว
จังหวะนี้แหละ
อยากได้ emerald ว่าเปล่านี่แน่
นี่ไงไม่ทันรู้ตัว
โอ้โหเลือดไหลซิบๆเลยอ่ะไม่ขยับเลยนะพอเวลาเลือดไหลอ่ะมันก็แบบหยุดชะงักติด stun เลยอ่ะ
ว้าแซ่บเวอร์
ถึงกับพังงะไปเลยนะเอ้ยมัน drop หัวเลยเหรอไอ้ตัวเนี้ย
อ้าวเฮ้ยขอล่างหน่อยขอล่างหน่อย
พี่แกลองใส่ดิโหคิ้วเข้มมาเลย
อ๋อ อะฮึอะฮึ อะฮึอะฮึ
ไหนดูดิ
จมูกโตด้วย
ห้องนี้มีเปล่าไปดูข้างบนดีกว่าข้างบนแล้วเข้าข้างหลังระวัง
เฮ้ยระวังข้างหลังโอ้โหมาเป็นแพ็คคู่เลย
มาเป็นฝูงก็ไม่กลัว
ว้าชิวจุง
เพราะว่าเม็ด emerald ของเราเนี่ยใช้ได้ไม่จำกัดนะ
เฮ้ยนั่นไงอีวอเกอร์
Evoker Evoker ลองดิลองดิเอ้ยลูกน้องมัน
อ้าวเฮ้ยระวังนะ
นี่เป็นไงล่ะโอ้
นี่แข็งโป๊กไปด
เลือดไหลได้เหมือนีกันเฮ้ยมันจะ drop หัวเฮ้ยมัน drop หัว
เฮ้ยมันดอกหัวจริงด้วย
ไอ้ตัวนี้ก็ drop หัว
หน้าแดงแจ๋เลย
Evoker ก็ drop หัวนะ
น่ากลัว
ได้โทเทมมาใช้ฟรีๆด้วยแหละโอ้โห อันนี้แบบว่าคุ้มค่ามากเลยอ่ะโหดจัดๆเอ้ยถ้ามีอาวุธ emerald นี้เราก็แบบว่าสบายไปเลยนะแทบไม่ต้องทำอะไรเลยแหละ
ไม่เอานะแต่น่ากลัวจุงเบย
ไหนลองเปลี่ยนเป็นหัว evoker ดิ
อ้าวคู่แฝดเป็นไงมั่ง
เอ้ย ตลกอะหัว evoker จมูกมันใหญ่ๆเหมือนคุณชาวบ้านเลยอะแล้วก็เดี๋ยวเราไปช่วยแอนเลดีกว่านะแมงมุมแมงมุม
นี่ไงอุ้ยน้องอะไรอยู่เต็มห้องไปหมดเลย
แมงมุมก็เลือดไหลได้นะถ้าเราลองแบบกับน้องแอนเลล่ะน้องจะ drop เป็นหัวแอนเลมาให้เราหรือเปล่านะ
อ่ะทุกคนรอดแล้วนะออกมาเร็ว
อันนี้ไม่รู้ว่านี่ต้องลองทดลองดูนะโอ้ยแอนเลไม่น่าจะเลือดเยอะเปล่าอ่ะไหนลองดิเอาสักตัวมีหลายตัวจังเลยตัวนี้ละกันเนาะเอ้ยนี่ไงน้องเลือดไหลแล้ว
โอ้โห เต็มเต็ม
เอ้ยแต่น้องไม่ยอมตุยอ่ะ
น้ำแดงกระเฉาะเลยทีเดียว
เฮ้ยน้องไม่ตุยแสดงว่า emerald เนี่ยใช้ไม่ได้ผลกับน้องนะ
เอ้าทำไมเอาอดใส่หัวอะไรเลย
น้องก็จะไม่ drop หัวให้เรานะอ๋อแสดงว่าน้องไม่มีตายนะเพราะว่าอาวุธ emerald เนี่ยไม่สามารถทำอะไรน้องได้เนาะเดี๋ยวเรามาหมู่บ้านที่2กันดีกว่าเอาน้องไก่ drop หัวไก่มาด้วยเหรอ
ว้าวก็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 
กลายเป็นหัวไก่ไปละ
เดี๋ยวเอาไข่ให้กินนะ
เสียดายนะกินขนมปังไม่ได้กินได้แต่ emerald ตามพื้นนะ
อะกุ๊ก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 
เอาล่ะเราก็จะมา craft ชะแลงนะคะโดยใช้สีแดง4ชิ้นนะคะแล้วก็เหล็ก3แท่งค่ะเราก็จะได้ชะแลงมานะคะซึ่งชะแลงอันนี้เราก็สามารถจะกดคลิกที่ตัวเราได้นะคะคลิกขวาที่พื้นนะคะก็จะเป็นการเสก emerald มาหลายๆเม็ดเลยค่ะเราก็จะได้ emerald มาเป็นทวีคูณนะคะแต่ว่าต้องแลกมาด้วยหลอดเลือดของเรานะเราอย่าใช้เยอะก็แล้วกันถ้าใช้เยอะหลอดเลือดมันก็จะหมดอะเนาะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวกินข้าวแล้วมันก็อิ่มเองแหละ
กินข้าวมันก็อิ่มแต่หลอดเลือดมันไม่ขึ้นแล้วนะเห็นต่อ
ฮะจริงนี่
มันเหลืออยู่5หลอดนะ
อ้าวเฮ้ยเราจะใช้ชีวิตยังไงอะ
<laughs> ก็ใช้ชีวิต5หลอดอย่างนี้ไปตลอดไง
โอ้ไม่ดีนะไม่กดอีกอะถ้ากดอีกจนเหลือ1หลอดนะสะดุดพื้นก็ตายนะ
เอาแต่พอดีนะ เบาได้เบา <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยว emerald เราหมดนะแล้วก็เราสามารถเอา emerald เนี่ยมาแลกซื้อกับของชาวบ้านได้สบายๆแล้วค่ะดูดิเป็นมนุษย์ emerald มันดีแบบนี้นี่เองเอ้ยเสียดายเนาะมันแลกมาด้วยหลอดเลือดของเราอะถ้าหลอดเลือดไม่หมดเราคงแลกได้แบบไม่จำกัดเลยนะ
ไม่เป็นไรรวยรวย
โอ้ยตอนนี้หลอดเลือดมีอยู่5หลอดต้องระวังตัวเนี่ยละเราจะลงไปหา Warden กันค่ะ
ระวังสะดุดพื้นนะอ้าวสะดุดนี่ตายนะบอกเลย
ไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ยจะมีถ้ำ Warden อยู่หรือเปล่านะเราจะไปกันที่เอเชียซิตี้ถึงแล้ว
โอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เองแย่แล้วกลับทันไหมเนี่ย
เราจะมาก่อกวน Warden นะคะปลุก Warden ให้เกิดขึ้นมาเนาะ
ไม่ดีมั้งปล่อยเขานอนไปเถอะ
ให้มันผุดออกมาที่พื้นแล้วเขาก็จะใช้ emerald เนี่ยจัดการกับมันไม่รู้ว่าจะได้ผลสักเท่าไหร่นะเพราะว่ายังไม่เคยลองสักทีเนาะเฮ้ยกับ creeper ก็ใช้ได้อยู่นะตุยไปละเดี๋ยวเราต้องปลุกให้มันโกรธก่อน
มันกินคนนะอ้ามระวังนะ
อันน่าเป้าหมายไม่ได้พุ่งชนเพราะว่ามันล็อกเป้าหมายเวลามันยิงเราอะนะ
โอ้โหกระโดดเหยียบเลย
<laughs>
<laughs> ถ้าจะขนาดนั้นไม่กระโดดเหยียบหน้าไปเลยนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องทำให้หลายรอบแต่กว่ามันจะเกิดอะนะมันจะเกิดแล้วพี่เคน
อีกนิดเดียวอีกนิดนึง
ระวังตัวด้วยนะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดกับพี่เคนหรือว่าเกิดกับเขาอะนะ
เกิดกับอ้อมดีมาเกิดอะไรตรงพี่เคนเหรอ มาแล้ว
มายังมายังนั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยลองใช้ emerald ยิงดิ
โอ้โห ตัวเป็นๆเลยนั่นไง <laughs> สะอึกเลย
เฮ้ยมันโกรธมันโกรธ
<laughs> นัดเดียวอยู่
ติด stun เลือดไหลเลยดูดิ
ไว้ Warden ติด stun นี่แน่นี่แน
ไว่ สู้ไม่ได้ดิ
ในเวลาแก้เคสแล้ว
เดินก็ไม่ได้ติด stun อีกต่างหากแถมเลือดไหลด้วย
อะล่อเล่ล่อเล่ดูดินสิไปตรงนั้นเลย
แต่จริงก็มาดิอะเดี๋ยวเอ้ยก้าวขายังไม่ออกเลยนะ
เราใช่ไหม
ชักกระตุกอยู่ตรงนู้น
<laughs>
อ๋อเรากลัวติดมืดไงเราเลยถอยมาข้างหลังไง
เฮ้ยแต่มันยังยิงได้อยู่นะระวังนะ
เดี๋ยวกินข้าวแป๊บนึงนะมีเวลาว่างกินข้าวแบบว่าไม่ค่อยกลัวมันสักเท่าไหร่หรอก
ดูดิบุฟเฟ่เต็มพื้นเลย
แต่ว่ามันไม่น่าจะตายปะเอ้ยมันนานแล้วนะเนี่ย
หรือว่ามันจะไม่ตายแบบอะไรอ่ะ
มันก็ไม่แน่นะเราไม่เคยทดสอบอะเนาะ
ไม่ได้การแล้วเดี๋ยวต้องเทสสิ
แต่ว่ามันก็ติดเลือดไหลอยู่นะอุ้ยดูดิเลือดไหลตลอดเลย
สะอึกใหญ่เลย
โอ้โห
ไอ้เจ้า Warden กักฉันมาแล้วนี่แน่นี่แน
ไม่เป็นอะไรนะพี่เคน
่ อาจื๋ย
ยังไม่ตายเลือดมันเยอะเอ้ยต้องระวังไงนะ
แต่เข้าไปใกล้มันแล้วสยองนะ
ใช่ ไม่น่าไว้วางใจนะแต่ว่าหลังจากที่เราดูอยู่นะแล้วเราสังเกตอยู่นะเราเข้าไปดูมันหน่อยดีกว่าเนาะนี่เป็นครั้งแรกที่เราจะใช้ดาบหินฟันมัน
โอ้ยหยามหน้าดู
ตีแน่ ตีแน่ตีแน่เอ้ยมันจะตุยไหมอ่ะ
ฝันจะเลือดออกปากกันเนี่ย
อ๋อมันเลือดไหลอะนั่นน่ะเลือดกากออกปาก
น่าสงสารจุง
เอ้ยมันตุยแล้ว
ไงเงอ
แต่มันไม่ดอกบวก Warden มาให้เราอ่ะ
อ้าวอดเยย
เพราะว่ามันไม่ได้ตายด้วยเลือดไหลหมดตัวไง เพราะเราไปฟันมันตายซะก่อนแต่นั่นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเราจะฆ่า Warden ได้สบายๆนะก็โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็เอาชีวิตรอดใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ emerald 1 วันไว้แค่นี้กันนะถ้าชอบ Minecraft Datapack แปลกๆแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย